สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพามาดูนะครับกับเหรียญนะครับเป็นของหลวงพ่อพระใสนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์รุ่นแรกนะครับพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับตอนนี้ก็เขียนนะครับว่าวัดโพชัยจังหวัดหนองคาย คราวนี้พอเรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังปุ๊บแกะออกมาเปิดนี้ก่อน เดี๋ยวเอาท่านออกมานี้แป๊บหนึ่งนะครับ ข้างหลังนะครับ เพื่อยืนยันความเก่าของอันนี้นะครับ ก็คือเห็นไหมครับว่าจะมันมีคำว่าวัดโพชัยจังหวัดหนองคายนะครับ แล้วข้างล่างเขียนเบอร์ติดต่อไว้ด้วยนะครับไอ้ยืนยันความเก่าก็คือเบอร์มือถือเนี่ยครับว่า ศูนย์หนึ่ง นะครับ เมื่อก่อนมันใช้คำว่า ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตอนนี้มันต้องเป็น ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ ว่าสมัยก่อนแบบเก่ามากๆ ใครยังทันอ่ะ มันจะเป็นรุ่น ศูนย์หนึ่ง อยู่ โอเคครับ คราวนี้เรามาเข้าประเด็นของเรานะครับ ก็ขอนิมนต์ท่านมาที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราพาดูให้เราดูองค์ท่านชัดๆเลยนะครับ ปึ๊บ โฟกัสสิจ้า โฟกัสสิ อ่า โฟกัสแล้วนะครับ นี่เหรียญก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กล้องพี่อั้นชัดสุดได้แค่นี้แหละครับ เพราะถ้าเกิดเข้ามาใกล้มากกว่านี้นะครับ ก็จะ นะครับ มันก็จะเบลอนี่อย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นองค์นะครับ รูปสวยงามนะครับ สัมผัสนี่รู้เลยนะครับ ว่าเป็นเนื้อกระเบื้องนะครับ เนื้อกระเบื้องชัดๆเลยนะครับ โอเค กระเบื้องหลังคาโบสถ์เขาก็เวลาที่เหลือนะครับเขาก็เอามาทำอย่างนี้นะครับ ข้างหลังนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อพระใสนะครับ จังหวัด วัดโพนชัยนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เทคโนโลยีสมัยก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราดูเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ มันก็ได้ประมาณนี้ครับ คือการแกะเขาได้ประมาณนี้นะครับ คือเราลงเครื่องปั๊มก็ได้ประมาณนี้ครับ แต่ว่าก็ถือว่าละเอียดนะครับ แล้วก็สัมผัสเนี่ยก็คือเรื่องเนื้อเป็นเนื้อของกระเบื้องเลยครับ คือว่าก็นะครับก็สร้างมาเพื่อประโยชน์นะครับ ในการทนุบำรุงวัดนะครับ และคราวนี้วัดที่ดีเนี่ย กับของสมัยก่อนนะครับ เราไม่มีของนะครับ เราก็ต้องเอาพวกดินพวกกระเบื้องนะครับ มาทำเป็นพระเครื่องนะครับ เพราะพระจริงๆเนี่ยที่ท่านปฏิบัติธรรมเนี่ยท่านไม่มีอะไรเลยนะครับ ดังนั้นท่านก็ต้องเอาของเนี่ยครับที่ภายในวัดจริงๆเอามาใช้นะครับเนี่ยครับเพื่อนให้ดูหน่อยเห็นไหมครับนี่เนื้อกระเบื้องอย่างนี้เลย สัมผัสได้เลยครับ เป็นเนื้อกระเบื้องนะครับ ก็จับปุ๊บรู้เลย นี่ครับปุ๊บนี่ก็อย่างนี้นะ ก็สวยงามครับ สวยงาม สวยงามมาก และก็อย่างที่บอกทุกครั้งนะครับ งดบูชานะครับ อันนี้พี่อั้น นะครับ มีแค่องค์เดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยงดบูชานะครับ พี่อั้นจะเก็บไว้บูชาเองนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ลองไปหาตามเว็บเอลนะครับ แต่ว่าพี่อั้นไม่บูชานะครับ ก็คือเก็บไว้บูชาตัวเองนะครับ ไม่มีการ จำหน่ายแจกแต่เช่าบูชานะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอจบพาชมคลิปนี้ไปเดี๋ยวเพียงเท่านี้นะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับ ก็ขอให้ทุกคนอย่าลืมนะครับ ธรรมะคือการปฏิบัติธรรมดีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ